ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก หันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้ง
ครับเรามาทำอะไรกันครับ
ก็วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสที่เพื่อนห่างๆของบีมจะแต่งงานเราก็เลยอยากจะขอมาแสดงความยินดีอวยพรให้บ่าวสาวนิดนึงค่ะ
โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับ ก็เนื่องในโอกาสที่เพื่อนห่างๆของผมเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับว่าที่เจ้าสาวที่ชื่อมิมนะครับ ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขกันมากๆ
ค่ะก็มีลูกเร็วๆนะคะเพื่อนอยากเลี้ยงอยู่ค่ะ
ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอก็ห่วงหาก็ผูกพัน ถึงคราวห่างกันเพิ่งรู้ว่าใจตัวเอง ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึง ฉันเองก็คงคิดถึง ถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมายเพราะเราคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
มีรักไหนที่ดีทุกวัน ยิ่งนานยิ่งผ่านเรื่องราวมากมาย
เข้ามาทดสอบ เข้ามาลองใจ ว่าความรักของใครแกร่งจริง
หากเราเรียนรู้วิชาอดทน หากเราผ่านพ้นย่อมได้ทุกสิ่ง
หากเรามั่นใจว่ารักเราจริง ทุกสิ่งมันก็มั่นคง
ทุกสิ่งมันก็มั่นคง
ฮ่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ฮ่า
ฮ่าฉันรักเธอ
ฮ่าฮ่า ฮ่า เย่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 
เฮ้ฉันรักเธอ
พูดก่อนเลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนอาร์คและก็เพื่อนมิมในวัน ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวันนี้นะคะ ขอให้ทั้งสองมีความรักความอดทน ความเข้าใจกันเหมือนเพลงของพี่เบิร์ดเพลงนี้ แล้วก็รักกันตลอดไปค่ะ
ขอบคุณเพื่อนอาร์คที่เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปี คุณมาถึงวันที่คุณมีความสุขที่สุดในชีวิต ยินดีด้วยจริงๆ ขอบคุณมาก
เย้
เย้ฮ่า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 
Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh, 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 oh. ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาว แสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉัน บอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป
สวัสดีครับ ผมโรบินฟานเพอร์ซี่ครับ ขอให้คุณอาร์คและคุณมิม มีความสุขมากๆกับการแต่งงานในวันนี้ และอย่าลืมเดินทางมาเที่ยวประเทศฮอลแลนด์ของกับผมโรบินฟานเพอร์ซี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รัก เธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อาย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 เหมือนเธอ
สวัสดีครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับอาร์คและมิมด้วยนะครับ ที่จะแต่งงานกันในวันนี้ ผมกับอาร์คเรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีด้วยกันนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งก็10 กว่าปีละ อาร์คเป็นคนดีมากครับ มีน้ำใจมีความเป็นผู้นำเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้เพื่อนๆเข้าหาเขานะครับ สำหรับมิมตอนเห็นมิมครั้งแรกค่อนข้างมั่นใจมากครับว่าอาร์คต้องชอบมิมแน่ๆขาวๆตัวเล็กน่ารักแบบนี้เป็นอาร์คเลยครับ ผมเชื่อมาตลอดนะครับว่าสุภาพสตรีท่านใดที่ได้แต่งงานกับอาร์คนั้นโชคดีเหมือนถูกลอตเตอรี่ ถูกกิน เอ้ย ถูกรางวัลครับ ถึงแม้ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าเป็นรางวัลแห่งชีวิตของมิมแน่นอนครับโชคดีครับ
ปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้
สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแสดงความยินดีกับอาร์คและมิมด้วยที่มีวันนี้ คือผมกับอาร์คเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ตั้งแต่สมัยเรียนบัญชีม.เกษตรละ ซึ่งก็ 14 ปีละที่เราสนิทและรู้จักกันมาขนาดนี้ คือถ้าจะให้มาพูดถึงผู้ชายคนนี้ว่าเขาเป็นคนยังไงหรือเป็นคนดียังไงเนี่ย ผม list ออกมาละ มันเยอะครับ ถ้าจะมาพูดภายใน1 นาทีเนี่ย ผมว่ามันเสียเวลา เอาเป็นว่าผมสรุปคร่าวๆให้ฟังดีกว่า ผมว่าคนเราเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียปนๆกันไป เพียงแต่ว่าเราจะยอมรับในข้อเสียของเขาได้มากน้อยขนาดไหนดีกว่า สำหรับวันนี้ผมดีใจกับมิมนะครับ ที่แบบ ได้ผู้ชายคนนี้ เป็นพ่อของลูก เพราะผมว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะ มากๆด้วย คือถ้ามีใครมาถามผมว่าเอ๊ะ ไออาร์ตมันมีข้อเสียยังไงหรืออะไรเงี้ยผมนึกไม่ออกนะ ผมนึกได้แต่ข้อดีของเขามากกว่า ผมคิดว่าข้อเนี้ย มิมก็น่าจะสัมผัสได้ถึงความดีของอาร์ตเหมือนกัน ไม่งั้นคงไม่มีวันนี้หรอก สุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ ขอให้มีอาร์คจูเนียร์หรือมิมจูเนียร์ไวๆนะครับ ยินดีด้วย แล้วเจอกัน
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย
กี่คราวที่ความรัก ต้องลงเอยด้วยน้ำตา กี่คราวที่ลาจนไม่อยากมีใคร กี่คนที่เสาะหา ผ่านมาแล้วก็เลยไป ไม่มีใครที่เหมือนเธอ เปรียบเธอดังจุดหมายสุดท้ายของนักเดินทาง เมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใคร ไม่มีใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ เปรียบปอนกับลมฝน ฝ่าลมพายุมากมาย ก็เดินมาไกลจนแทบหมดกำลัง ไม่เคยจะคาดคิด ว่าคนที่สิ้นหนทาง จะได้พบรักเช่นเธอ
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ สุขสักทีนะเพื่อน ขอฝากผู้ชายตัวดำๆเพื่อนรักคนนี้ด้วยนะมิม ดูแลให้ดี Congratulation จ้า เย้
ไม่มีใครอีกแล้ว ที่มีความรักจริงใจ เท่ากับเธอที่ให้ฉัน หยุดตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอ เพราะเธอที่ฉันเจอ คือคนที่รักฉันหมดใจ
มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร เรื่องเท่านั้นที่ยังไม่ได้พูดไป
เอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่
วันนี้พวกเราก็จะมีกลอนบทหนึ่งมาเป็นคำอวยพรในวันแต่งงานนะ
แสดงความยินดีกับเพื่อน
อืม
ในวาระดิถีเพื่อนแต่งงาน
ให้หนุกหนานสำราญกันทั่วหน้า ทั้งอาร์กี้มิมมี่สุขอุลา
นอนหันหน้าเข้าหากันทุกวันเอ่ยรักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
แล้วเจอกันวันงานนะ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จัก
สวัสดีมิม เนื่องด้วยวันนี้เขาไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ก็ขอให้ชีวิตคู่มีความสุขสมหวัง หันหน้ามาเดี๋ยวนี้ ก็ขอให้มีความสุขมากๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามิม ขอให้ชีวิตคู่มิมมีความสุขมากๆนะ พอดีวันนี้เขาก็เปิดเผยตัวไม่ได้เหมือนกันน่ะ happy จ้า
ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะได้
สวัสดีครับมิมกับอาร์ตเราดีใจด้วยนะ แล้วเราก็ขอให้มิมกับอาร์ตมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้มีหลานให้คุณยายเลี้ยงไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ จริงๆก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำ
결혼을 축하해요. 행복을 기원해요. 악 오빠, 밈 언니, 사랑해요. สุขสันต์วันแต่งงานพี่มิมกับพี่อาร์คนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
กลัวว่าเธอต้องเสียใจ เธอบอกตอนนี้ไม่รู้เธอเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่มิ้นกับพี่อาร์คแล้วก็สุขสันต์วันแต่งงานนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตคู่นะครับ แล้วก็รักกันยาวนานตลอดไปครับ
มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร หนึ่งคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ที่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้ง
คือปกติเนี่ยตอนเมื่อ2 ปีที่แล้วจำได้นะคะ ว่าเจ้าสาวบอกว่าพี่เกด อย่าเพิ่งมีแฟนนะ เพราะว่าหนูเหงา เราก็มีคนมาบ้างแล้วก็ยอมที่จะ ฮึบเอาไว้เพื่อน้องของเรา2 ปีผ่านไป หญิงอยากจะถามคำเดียวค่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรคะ กำลังจะแต่งงานกัน มีแฟนด้วย เจ๊เหงาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ คุณป่านิชานะคะ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ ขอให้รักกันนานๆ คนเนี้ยห้ามปล่อยนะมิมเพราะนางเลิศมาก และอาร์คจ๊ะ ตัวเล็กเนี่ยไม่ธรรมดาเลย คุณได้เพชรอยู่ในมือแล้ว อย่าปล่อยเข้าไป โอเคนะ แต่ บอกเลย มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร บ๊ายบาย
Yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง
สวัสดีจ้าเพื่อนสาวนะคะแอนไอคิวนะคะ แล้วก็พี่เอนะคะขอแสดงความยินดีกับเพื่อนมิมนะคะ สุดสวยที่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวสุดหล่อนะคะอาร์คนั่นเองใช่ไหมนะคะ ขอให้มิมกับอาร์คนะคะ มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ มีความรักให้กันตั้งแต่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ตลอดไปนะคะ มีเจ้าตัวเล็กๆนะคะ ไว้คอยวิ่งเล่นในบ้านนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะพาไอคิวนะคะ ไปเล่นด้วยนะคะไอคิวไปเล่นด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มีความสุขมากนะคะ
ถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แปลกแต่จริง สิ่งนี้
ลีน่าขาวันนี้เป็นวันแต่งงานนะมิ้มนะลีน่าอวยพรให้หน่อยสิคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอขอให้นะมิมทำไมคะ Happy ปีทุกคนเลยนะคะ มีน้องไวๆนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บหน่อย โอ้ย
ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้
ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
เราต่างคนต่างมา ต่างเวลา ต่างที่กัน
ต่างความคิด ต่างความฝัน
ต่างวัยวันต่างหัวใจ
แต่เรามารวมกันที่นี่
มีหลายสิ่งเกิดขึ้นใหม่
มีหลายอย่างแปรเปลี่ยนไป
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่หัวใจของมิ้มและออก เป็นหนึ่งเดียวกัน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุด